อย่ามาดูรูปลูกสาวพี่สาวกันนะ จะเสร็จไหมเนี่ย กอดคอคุณพ่ออยู่นะก็เลยอันนี้คุณแม่บัง โอเคครับ ก็ ไม่รีบดีกว่าผมตาผมจะไม่ไหวอะ รวมพลังไปวาดรูปที่โรบินสันลพบุรี งานล้อมรั้วไอ้ล้อมวงมันนะ โอเคครับ จะสี่โมงแล้วอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> จะไปสี่โมงหรือห้าโมงดีนี่ผม โอเคครับ สู้ตายครับพี่สาว ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานครับ เดี๋ยวลูกสาวแล้วก็พี่ชายลูกสาวกอดคออยู่ โอเคครับ เจอกันงาน ล้อมวงมันที่โรบินสันลพบุรีครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดทำงานลูกค้าครับ แบบว่าคนที่เป็นเพื่อนผมในเฟซบอกทำไมไม่อัดวิดีโอตอนวาด <laughs> ก็ผมวาดรูปอยู่ผมไม่มีอะไรมาอัดนะครับ หรือซื้อขาตั้งมาวาง <laughs> โอเคครับ ก็ยังไงมีตังก็จะซื้อมาวางแล้วกันนะ หรือซื้อโลนมา <laughs> ลอยแล้วอัดเลย กดกดให้มันลอยค้างแล้วถ่ายตอนวาด โอเค น่าลองอยู่ไหม <laughs> โอเค มีตังก็จะซื้อมาอัดนะให้ทุกคนได้เห็นตอนวาดครับ ครับ โอเคครับ สู้กับงานต่อแล้วหรือพักตานะครับ ไงเจอกันที่โรบินสันลพบุรีงานล้อมวงมันครับ วันนี้คาราบาวมาเต็มวงครับ ครับว่าไม่สวยโทษทีครับ พี่สาวทุกคนครับ